สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ จากร้านภูมินทร์แท็กเตอร์ครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้จะพามาดูอ่าเป็นขุดมันนะครับ ขุดมันตัวนี้ใส่เป็นของรุ่น L นะครับ ตัวนี้ใส่รุ่น L แบบแขนปรับเลื่อนได้นะครับ ใส่รุ่น L ครับ ตัวนี้ เป็นรุ่นขาสูงนะครับ ขาสูงขายาวนะครับ โครงสร้างดีครับ เหล็กหน้าสามหนาๆครับ ตัวนี้เหล็กขาหนาๆเหล็กโครงสร้างหนาๆครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาต่อรองได้นะครับ อ่า เป็นขุดมันใส่รถรุ่น L นะครับ ไม่เกิน ห้าสิบ แรงคูโบต้า ไม่เกิน ห้าสิบเอ็ด แรงยันมานะครับ รถอื่นๆก็สามารถใส่กันได้นะครับ คูโบต้ายันมาแชมป์จอห์นเดียร์อิซูกินะครับ หลากหลายรุ่นครับ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้ครับ สินค้าอยู่ร้านภูมินทร์แท็กเตอร์ครับ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า ครับ เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ ก็ฝากกดติดตามทางร้านด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ